สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าอาเซียนนะคะ วันนี้ค่ะกับดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ
ดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ช่วง ASEAN Direct เราจะไปกันที่เมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปเริ่มต้นกันที่
ค่ะ
ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ
ค่ะ ASEAN Headlines นะคะข่าวแรกเราไปดูที่ประเทศจีนกันดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าใกล้จะตรุษจีนแล้วนะคะ คนจีนก็วางแผนเตรียมกลับบ้านในช่วงเทศกาลนะคะพาดหัวข่าวจากหนังสือพิมพ์ The South China Morning Post ค่ะ บอกว่า China braces for record numbers of travelers as millions start journey home for Lunar New Year ชาวจีนนับร้อยล้านคนนะคะทยอยกลับบ้านฉลองตรุษจีนแล้ว คือกระทรวงคมนาคมเนี่ยคาดว่า 40 วันนับจากนี้นะ
ค่ะ
จะมีผู้โดยสารชาวจีนนะคะเดินทางด้วยรถบนท้องถนนเนี่ยนะคะประมาณ 2,400 ล้านเที่ยวค่ะ ส่วนเดินทางทางรถไฟเนี่ยนะคะก็จะประมาณ 295 ล้านครั้ง เพื่อกลับไปภูมิลำเนา เฉลิมฉลองตรุษจีนกับครอบครัวค่ะปีนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ 18 ถึง 24 กุมภาพันธ์ คือวันที่ 19 เนี่ยจะเป็นวันตรุษจีนหรือว่าปีใหม่จีนตามปฏิทินจันทรคตินะคะ
ค่ะ
ก็นอกจากนี้นะคะกระทรวงคมนาคมยังคาดการณ์ด้วยค่ะว่าการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยน่าจะสูงถึงประมาณเกือบ 50 ล้านครั้ง คือคนหนึ่งเนี่ยเดินทางโดยเครื่องบินได้หลายรอบถูกไหมไปกลับไปกลับนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างสนามบินในกรุงปักกิ่งเนี่ยนะคะคาดว่าจะต้องรองรับผู้โดยสารมากถึงประมาณเกือบ 10 ล้านคน เฉลี่ยวันละ 245,900 คน ก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ 4% ค่ะแล้วก็ทีนี้เขาบอกว่าอย่างปีนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีการวางแผนให้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ กระทรวงคมนาคมปรับปรุงระบบจองตั๋วรถไฟผ่านอินเทอร์เน็ตและก็โทรศัพท์ค่ะ รองรับการจองล่วงหน้าเพิ่มขึ้นอีก 40 วัน หมายความว่าประชาชนเนี่ยจะจองตั๋วเดินทางล่วงหน้าได้ถึง
ค่ะ
60 วันนะคะ แต่ว่าบรรยากาศการขายตั๋วค่ะตอนนี้แน่นอนคนเยอะมากเนี่ยนะคะ ก็จองไปแล้วอาจจะมีการมา refund ตั๋วคืนค่ะอย่างตอนนี้นะคะสถานีรถไฟที่ใหญ่ๆเนี่ยบางแห่งนะคะมีการ refund ตั๋วคืนเนี่ย ถึง 3,000 ถึง 5,000 ใบต่อวันเลยทีเดียว
โอ้โฮค่ะ
เยอะมากๆนะคะ ทีนี้รัฐบาลท้องถิ่นตามเมืองต่างๆ ก็มีการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยตามศูนย์กลางการขนส่งนะคะ เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะไม่คาดคิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างปีที่แล้วเนี่ยมีเหตุเกิดนะคะไล่แทงประชาชนที่สถานีรถไฟเมืองคุนหมิงทำให้มีผู้เสียชีวิต 31 คน ทีนี้ในช่วงนี้เนี่ยนะคะการเดินทางของเขาเรียกว่าชุนวินค่ะ ก็กินเวลา 40 วันนะคะ ตั้งแต่ก่อนตรุษจีน 2 สัปดาห์หลังตรุษจีนอีก 3 สัปดาห์ ชุนวินนะคะถือเป็นการเดินทางชั่วคราวที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าหากนับเป็นจำนวนครั้งจากการ
ค่ะ
ทุกคมนาคมแล้วเนี่ยนะคะ เยอะกว่าประชากรในหลาย ๆ ประเทศอีก
ค่ะจากเรื่องของตรุษจีนนะคะ ตอนนี้มาดูเรื่องที่ทำให้เกิดการเสียความรู้สึกกัน
ค่ะ
ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน ก็คืออินโดนีเซียและมาเลเซียค่ะ จากหนังสือพิมพ์ The Jakarta Post นะคะมีพาดหัวบอกว่า Kalla slams Malaysian ad on Indonesian maids นั่นก็คือนายยูซุฟคาลา รองประธานาธิบดีของอินโดนีเซียออกมาตำหนิอย่างรุนแรงเลยค่ะ โฆษณาเครื่องดูดฝุ่นของบริษัท Robovac ในประเทศมาเลเซีย เพราะว่าถ้าเกิดดูตามโฆษณานี้แล้วนะคะ
ค่ะ
คือพูดทำนองว่าถ้าเกิดใช้เครื่องดูดฝุ่นของ Robovac เนี่ยนะคะก็ให้ fire your Indonesian maid ได้เลย ก็คือไล่ออกนะคะสาวใช้อินโดนีเซีย
โอ้โห ขึ้นเป็นสโลแกนอย่างนี้เลยเหรอคะอันนี้ก็ดูแรงนะ
ขนาดนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นป้ายทั่วไปแถมที่สำคัญเนี่ยไปติดตามบิลบอร์ดข้างทางด้วยคุณ
ค่ะ Fire ในที่นี้ไม่ได้ว่าเผา maid นะคะคือไล่ออกค่ะ
ไม่ใช่นะคะ ก็คือไล่ออกไล่ออกและทีนี้แล้วนะคะ ทางอินโดนีเซียนะคะยูซุฟคาลาก็บอกว่าเป็นโฆษณาที่ไร้จรรยาบรรณมาก แล้วก็ทำให้อินโดนีเซียเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้มีการประท้วงกันในระดับรัฐบาลแล้วให้มีการมอบหมายสถานทูตอินโดนีเซียประจำกัวลาลัมเปอร์ไปจัดการเรื่องนี้ แล้วก็เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับบริษัทนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะ ทางอินโดนีเซียก็บอกว่าหากจำเป็นรัฐบาลอินโดนีเซียก็อาจจะหยุดส่งคนงานไปทำงานที่มาเลเซียได้ในช่วง 3-5 ปีนี้ แต่จากหลายเหตุผลนะคะ เพราะว่าอยากจะให้คนกลับมาทำงานแล้วก็พัฒนาทักษะฝีมือแรงงานในประเทศด้วย แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยส่งออกไปส่วนใหญ่เป็นอาชีพคนรับใช้ในบ้านมักจะโดนคุกคาม ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกคุกคามทางเพศด้วยค่ะ ทีนี้แล้วเนี่ยเราจะมาดูกราฟิกกันเกี่ยวกับการส่งแรงงานของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ถ้าดูจากนี้แล้วนะคะ สถิติแรงงานอินโดนีเซียที่ส่งออกไปทำงานในต่างแดนค่ะ ตลาดหลักๆเลยนะคะ ก็จะอยู่ในอาเซียนด้วยแล้วก็ในตะวันออกกลางทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซาอุดิอาระเบียฮ่องกง ญี่ปุ่น มาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์นะคะ ซึ่งทางอินโดนีเซียเนี่ยในปี 2013 มีการส่งคนงานออกไปต่างประเทศถึง 6,500,000 คนค่ะ ซึ่ง 75-80%นั้นไปทำงานตำแหน่ง maid ก็คือสาวใช้ในบ้าน
ค่ะ
คนรับใช้ในบ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็นำเงินเข้าประเทศทั้งหมดประมาณ 7,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ในขณะที่กราฟิกต่อไปนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าอาชีพสาวใช้ในบ้านเนี่ยเขาไปทำที่ไหนกันบ้างแล้วก็กี่คนค่ะ
อืม
ที่ซาอุดิอาระเบียมากที่สุดเลยนะคะ เกือบ 1 ล้านคนค่ะ
เยอะมาก
จากแรงงานที่ไปทำงานตำแหน่ง maid เนี่ยนะคะ1,500,000
ค่ะ
คน ในขณะที่มาเลเซียนะคะ ที่กำลังมีปัญหากันเนี่ยส่งสาวใช้ไปทำงานที่นั่นถึง 127,500 คนค่ะ คิดเป็นทั้งหมดประมาณ
ค่ะ
85-90% ของสาวใช้ทั้งหมดที่มีในประเทศมาเลเซียเลยนะ ในขณะที่สิงคโปร์ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ส่งไปทั้งหมด 140,000 คนค่ะ คิดเป็น 70% ของคนที่ทำงานสายนี้ในประเทศสิงคโปร์ค่ะ ส่วนฮ่องกงก็มีอีกประมาณ 150,000 คน คิดเป็นทั้งหมด 47% ของคนที่ไปทำงานเป็นสาวใช้ในต่างแดนที่ฮ่องกงค่ะ
ค่ะ อ๋อ นะ ก็เป็นตัวเลขที่สูงเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะรอดูว่าเรื่องนี้เขาจะแก้ปัญหากันยังไงนะคะสำหรับทางออกอ่ะแต่ละที่ก็มีปัญหานะ อย่างล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ก็ใครรักสัตว์ฟังเรื่องนี้แล้วก็อาจจะหดหู่นะคะที่ประเทศเวียดนามค่ะ
อืม
หนังสือพิมพ์แทงเนียนนิวส์นะคะพาดหัวบอกว่า Thousands of seized cats feared buried alive in Vietnam วันนะคะตำรวจเวียดนามฝังแมวทั้งเป็นหลายพันตัว อันนี้เหตุเกิดเมื่อเร็วๆมานี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจกรุงฮานอยของเวียดนามบอกว่าได้ทำการฝังแมวเนี่ยหลายพันตัวรวมน้ำหนักประมาณ 3 ตัน ตั้งแต่ยึดมาได้ตั้งแต่วันที่
โอ้โฮ
27 มกราคมเนี่ยนะคะก็เป็นแมวที่ลักลอบมาจากจีนค่ะเพื่อส่งขายตามร้านอาหารที่ใช้แมวเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
ในการทำกับข้าวนะคะคือตำรวจเนี่ยพบว่าแมวเนี่ยนะคะถูกขังอยู่ในกรงไม้ไผ่ค่ะแล้วก็ไม่มีเอกสารรับรองที่มารับรองความปลอดภัยคือตรวจเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีเลยก็คือลักลอบมาเฉยๆนะคะแล้วบางทีเนี่ยมันอยู่รวมกันหลายพันตัวใช่ไหมคุณก็บางตัวตายแล้วส่งกลิ่นเน่าเหม็นนะคะก็เกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็แพร่พันธุ์โรคไปยังแมวตัวอื่นๆแล้วก็อาจจะตามมาใน
ค่ะ
แพร่พันธุ์แพร่เชื้อโรคในคนด้วยเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยผลสุดท้ายนะคะก็คือฝังแมวค่ะเพราะว่าการเผาเนี่ยค่าใช้จ่ายจะสูงแต่ว่าก็มีองค์กรพันธมิตรนะคะคุ้มครองสัตว์แห่งเอเชียดำเนินเรื่องบอกว่าเอ๊ะแมวหลายตัวเนี่ยอาจจะถูกฝังทั้งเป็นก็ได้ถือว่าเป็นวิธีการที่โหดร้ายนะคะแต่ว่าคำร้องขอขององค์กรเนี่ยไม่เป็นผลค่ะทีนี้องค์กร
ค่ะ
change.org เนี่ยนะคะก็เรียกร้องทางการเวียดนามให้เปลี่ยนนโยบายการกำจัดสัตว์ที่ถูกลักลอบค่ะมีการระดมรายชื่อนะคะกว่า 20,000 รายชื่อทั่วโลกขณะที่ประธานสมาคมสัตว์วิทยาของเวียดนามบอกว่าการฆ่าหมู่แมวเนี่ยเป็นวิธีที่จำเป็นเพื่อป้องกันการแพร่ของโรคระบาดแล้วก็ป้องกันการลักลอบสัตว์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าก็เป็นปัญหาในเวียดนามเพราะว่าเนื้อแมวเนี่ยนะคะคนท้องถิ่นจะนิยมเรียกว่าเสือน้อยค่ะเป็นอาหารที่คนบางกลุ่มเนี่ยชอบรับประทานมาก
อืม
แล้วบางที่เนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่ามีเมนูลับประคุณไม่ได้ขึ้นว่ามีรายการแมวอยู่ในนั้นนะคะทำให้เกิดปัญหามากมายอย่างเจ้าของคนเวียดนามที่มีแมวเองเนี่ยก็ต้องปกป้องดูแลไว้อย่างดีนะเผื่อมีคนมาเอาไป
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮขนาดนั้นเลยนะคะคนรักแมวก็อาจจะทนไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้เอาละค่ะนี่ก็คือ
ค่ะใช่ ค่ะ
ASEAN Headlines ตอนนี้เราจะไปกันที่ ASEAN Direct ค่ะคุณ Sakiko Yoshimoto นะคะผู้สื่อข่าวจากประเทศญี่ปุ่นอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณ Sakiko จากคลื่น Love FM Fukuoka อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ Hello, good evening.
Hello.
Hello, good evening. How are you?
Good, how are you?
I'm doing great. Thank you.
So you have an interesting topic for us this evening.
Yes, I do. You know, 2 days ago, the Japan Football Association said it dismissed Javier Aguirre as coach of the national soccer team over match-fixing allegations against him in Spain. And the JFA president told a news conference in Tokyo that he decided to terminate Aguirre after confirming a Spanish court had accepted a criminal complaint over the match rigging scandal in which Aguirre was involved.
อือฮึ
And according to the prosecutors, Aguirre received money 4 years ago from the then president of the team, Zaragoza, and handed it to the opposing team.
And the JFA president said the association will cancel Aguirre's contract to avoid any negative influence on the team during its Asian qualifiers for the 2018 World Cup in Russia.
อือฮึ
And with Aguirre denying any involvement in match rigging, officials at the Football Association said it is monitoring the Spanish investigations' development. And Aguirre later said that he was happy to have been able to work in Japan. He also expressed gratitude to Japanese soccer fans for their support and offered him best wishes to Japan's national team. And actually, he left Japan last Thursday for vacation after losing a quarterfinal match in the Asian Cup.
อือฮึ
So it's kind of sad news.
Okay, so how much was he paid for being a coach of national team?
Oh, well, and his annual salary is 252 million yen per year.
Mm-hmm.
And he got
Alright.
Okay.
like 4 years contract
อือฮึ
until 2018 World Cup Russia, right? But he worked only like 6 months as a coach.
Oh, okay. So 252 million per year.
Yeah.
อือฮึ
Per year, yes.
Okay, thank you very much for your report.
Mm-hmm.
ありがとうございます
Okay. ありがとう。
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะกรณีที่สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นปลดฮาเวียร์
ค่ะ
อากิเร่กุนซือเม็กซิกันจากการเป็นโค้ชทีมชาติค่ะ เพราะว่าศาลสเปนเนี่ยไปรับคำร้องนะคะ กรณีที่อากิเร่ถูกกล่าวหาว่าพัวพัน
ค่ะ
คดีล้มบอลในสเปนเมื่อ 4 ปีก่อน สมัยที่เขาคุมทีมเรอัลซาราโกซาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะ เขาได้รับเงินจากประธานสโมสรนะคะ แล้วก็นำเงินไปให้กับทีมฝ่ายตรงข้ามค่ะ สื่อสเปนรายงานบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยนะคะ เป็นการล้มบอลลีกสเปนในนัดที่ทีมเรอัลซาราโกซาชนะทีมเลบันเต 2-1 นะคะ
ค่ะ
ก็เพื่อที่ไม่ให้ซาราโกซาตกชั้นในช่วงที่อากิเร่กำลังคุมทีมนะคะ เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2011
ค่ะ แต่ว่าทางญี่ปุ่นนะคะ ตัดสินใจยกเลิกสัญญาจ้าง เพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดผลทางลบต่อทีมชาติโดยเฉพาะเดี๋ยวจะมีการคัดเลือกนักกีฬาเพื่อไปแข่งขันฟุตบอลโลกที่รัสเซียในปี
ค่ะ
2018 นี้แล้วค่ะ แล้วก็ทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นบอกว่าติดตามคดีนี้มาตลอดเลยนะคะ แต่ว่าอากิเร่เนี่ยปฏิเสธนะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆ อันนี้เป็นเพียงข้อกล่าวหานะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ายืนยันนะคะว่ามีความสุขมากที่ได้ทำงานที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็สัญญาเนี่ยทั้งหมด 4 ปีก็จะจบที่ปี
ค่ะ
2018 นะคะ แต่ว่าถูกยกเลิกสัญญาก่อนค่ะ ก็คืออาเกเร่เนี่ยทำไปได้แค่ 6 เดือนเท่านั้น
ค่ะ
ตกลงว่าได้รับค่าจ้างนะคะ ปีละ 252 ล้านเยนหรือประมาณเกือบๆ70 ล้านบาท
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาดูที่รายงานพิเศษซึ่งเราจะรายงานทุกๆวันพฤหัสเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นเวลา 8 สัปดาห์ค่ะ นั่นก็คือการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีของอาเซียน เพราะว่าจะมี 8 สาขาอาชีพที่อาจจะต้องปรับตัวหรือว่าได้รับผลกระทบจากการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ตอนแรกคุณอภิเดชจันทรภูมิจะนำเสนอเรื่องของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าปลายปีพุทธศักราช 2558 นี้ เราจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งเราในฐานะประชาชนอาเซียน ยังคงมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเตรียมความพร้อม และสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งนั่นก็คือการประกอบอาชีพ โดย 10 ชาติสมาชิกอาเซียนนั้น มีกรอบความร่วมมือที่ว่าด้วยการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมืออย่างเสรี และหนึ่งใน 8 อาชีพที่ว่านั้นก็คือบุคลากรด้านการท่องเที่ยวครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้น มีนโยบายและความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ถือเป็นอีกหนึ่งรายได้หลักของชาติสมาชิกอาเซียน ซึ่งการประชุมร่วมกันของรัฐมนตรีท่องเที่ยวอาเซียน และอาเซียนบวก 3 ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เปิดเผยตัวเลขของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในภูมิภาค ประจำปี 2557 มีตัวเลขสูงถึง 97.2 ล้านคน และเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 3% ในตัวเลขนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยถึง 24.8 ล้านคน และจากตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจำนวนมหาศาลนี้ บุคลากรด้านการท่องเที่ยว จึงเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่อยู่ในกรอบความร่วมมือการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมืออย่างเสรี ซึ่งปัจจุบันมีแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวอาเซียน ฉบับปีพุทธศักราช 2554 ถึง 2558
อาเซียนเองมีท่องเที่ยว sector เนี่ยเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนเขาก็คุยกันในหลาย ๆ อย่างเรื่องของ Product ก็ดี เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวก็ดี เรื่องของการทำตลาดในอาเซียนก็ดี และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ MRA on TP หลังจากที่ประเทศไทยลงนามปุ๊บ ทุกประเทศก็คือจะต้องมีmechanism เดียวกัน หรือว่ามีโครงสร้างเดียวกันว่ามีคณะกรรมการที่จะต้องกำกับดูแล นั่นก็คือคณะกรรมการ Tourism Certification Board นะคะก็คือเลือกผู้แทนจากทั้ง 10 ประเทศเนี่ยไปฝึกอบรม เพื่อใช้หลักสูตรที่เขาให้มา ที่คนที่จะเป็น bellboy ก็ดีเป็น Public Area Cleaner เป็นแม่บ้านก็ดี หรือคนที่เป็น laundry คนที่อยู่ในแผนกซักรีดเนี่ยต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้าง อันแรกก็คือในเรื่องของ core competency ที่คุณต้องเรียนอ่ะคุณต้องรู้ อันอีกอันนึงก็คือเรื่องของ functional competency เรื่องของสิ่งที่คุณต้องปฏิบัติในหน้าที่ อีกอันนึงก็คือในเรื่องของ generic competency เรื่ององค์ความรู้ทั่วๆไปคุณมีไหมนะว่าในเรื่องของโลกปัจจุบันเรื่องของเทคโนโลยีของอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ คุณเข้าถึงไหมหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวเสริมในการที่จะสร้างบุคลากรคนนั้นขึ้น
จะเห็นได้ว่าบุคลากรด้านการท่องเที่ยวมีความสำคัญไม่แพ้อาชีพอื่น ๆ และทั้งหมดนี้คือการเตรียมความพร้อมของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย ก่อนการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อภิเดช จันทรภูมิ ทีมข่าว ASEAN Springnews รายงาน
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยเนี่ยก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็พยายามปรับตัวกันตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะคุณซากิโกะมีเพลงมาฝากค่ะ ชื่อเพลงว่านินจาเรบังบังนะคะ
ค่ะ
โดยศิลปินที่ชื่อว่าเครี่แพมยูแพมยูค่ะ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนะคะ ออกแนวคิคุสักนิดหนึ่งนะคะมิวสิกวิดีโอนี้ช่วงนี้นะคะเดินหน้าอาเซียนหมดเวลาลงแล้วค่ะ ช่วงหน้าพบกับข่าวต่างประเทศ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ